พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐิน ให้กรมบัญชีกลางทอดถวายแด่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐิน ให้นางสาวกุลยาตันติเตมิทอธิบดีกรมบัญชีกลาง เป็นประธานนำมาถวายพระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดพนัญเชิงวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นโท โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยผู้บริหารจากกรมบัญชีกลางร่วมพิธี โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนมงคล เจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ณ พระอุโบสถวัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสนี้ได้ถวายผ้าพระกฐิน พร้อมเครื่องบริวารพระกฐินพระราชทาน ได้แก่บาตร เครื่องอัฐบริขาร ตาลปัตร และเครื่องไทยธรรม พร้อมทั้งถวายเงินจตุปัจจัย โดยเสด็จพระราชกุศลแด่เจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหาร เพื่อไว้ใช้ในการประกอบศาสนพิธีต่างๆ ทำนุบำรุงพระอารามหลวง มอบเงินให้ทางโรงเรียนวัดพนัญเชิงไตรรัตนนายก เพื่อใช้เป็นทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนในระดับต่างๆ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 3,408,944 บาท 25 สตางค์